เป็นเพื่อนก่อนหน้านีนะครับที่จะร่วมไปเมืองกาลประเทศลาวด้วยกันนะครับไปบาร์กันารั็มีฝรั่งประมาณนับสี่ห้าคนนะครับเซซเท่าไหร่เนี่ยโอเคคำยินคยินถวัวัเออยู่างทีวช่เอแ่แขนงเยูคคำฟองเยอรมานเย Yeah, oh, we are from Germany. Oh. <laughs> television? And you are from the Vietnamese television? <laughs> no, no, no. Lao television? My TV. Thai, Thai, Thailand. No, they going to Thailand. Thailand? Yeah, yeah. Uh -huh. You are tourists <laughs> like me? Yeah, yeah, tourists, yeah. Yeah, yeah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 ,

Tại sao lại có này này? Chứ không đi không, Đi cái này mà gặp bọn nó thôi nha mấy đứa Chuyên trả đi nha Ví dụ mình cũng làm được Tìm cái này, biết cái này mà nó Nhà đấy bây giờ mẹ đi không mẹ phức ấy Cái này biết mạnh hơn là ngày nào cũng Chắc nó này cái đền

Anh à, chưa qua sao? Hai ngủ hàng đó. ngủ đâu? Để được nó còn nữa <laughs> bạn. Một đôi người vợ chồng ngủ nhà bên hàng. Yeah, này. Không có sự kiện được. Chị đưa nó cái ba lô đây. ก็ s <S เป็นวิัีการในกขาขอรับแน่นๆหน่อยครับแน่นเลยครับคุณโอ๋แน่นไหมครับก็แน่นมากครับเพื่อสนสนายครับวันนี้ อาจจะวุ่นวายวุ่นวายอะไรเมออนะครับขอใ้งอย่างสุดภาพแล้ยสุดยอดก็คงได้ใกล้เวลาออกแล้วนะตอนนี้ามโอเคครับได้เห็นแล้วครับสภาพการเดินทางทั้ง ไทยทั้งต่างประเทศนะครับทั้งเจ้าภาพเองก็รวมรวมกันไปนะครับสามัคคีกันสนุกสนานครับโอเคเดี๋ยวเราได้ออกเวลาเดินทางแนละ้วมีเสียงออดแล้วนะครับ